เช็คเช็ค ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ทีมงานรถตู้ซิ่งลาดกระบังนะครับ กับบรรยากาศสดๆตรงนี้นะครับอยู่กับผมครับ Djพลฮะ หน้าตาไม่หล่อแต่ลิ้นดีนะครับ <laughs> พร้อมหรือยังครับ
ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
พร้อมกันพร้อมกัน อยู่กับหนุ่มหล่อสาหนุ่มหล่อนะครับหน้าบูธดีเจนะฮะ คุณสุชาติสำโรงทองครับ ยกไว้ยกไว้ โชว์ไว้ครับอาจารย์จุกโชว์หน่อย ทักทายวันนี้วันหยุดวันจุวันตรุษจีนนะฮะวันนี้ฮะ เหล้าเบียร์หมดบอกอาจารย์จุกนะครับ <laughs>
ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
One, two, three, jump!
ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
สวัสดีทักทายบังซิดด้วยบังซิด สวัสดีครับเซเอน้ำชัยนะครับวันนี้ครับ สวัสดีคนสวยหน้าตาดีนะฮะเจ๊เจ้าของเราฮะ <laughs> มาย่อ และนี่คืออยู่บรรยากาศสดๆตรงนี้นะครับกับทีมงานซุ้มตู้ซิ่งลาดกระบังนะครับ รถตู้สวยๆ ระดับ วี ไอ พี นะครับ
ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
โยกไว้ ชั่วโมงนี้ชิวๆไปครับไปกันเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ
ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
บอกว่าความสุขอยู่ที่ใจนะครับความสะใจอยู่ที่ลิ้นนะฮะ <laughs> โยโยโย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับ มีความสุขมากมายครับวันนี้ครับ โย ยกไว้
ตู้ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
สวัสดีคนหน้าตาดีด้วยครับวันนี้ครับ ใครรู้ตัวว่าหน้าตาดียกมือหน่อย <laughs> หน้าตาดีมาตรงนี้ฮะส่วนขี้เหร่ขี้เหร่เดินชิดในเลยครับ <laughs> สวัสดีเจ๊แววฮะเจ๊แวว <laughs> ขอบคุณสำหรับสำหรับขนมกรอบสิบบาทด้วยฮะวันนี้ <laughs>
ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
ช่วงนี้ผับบาร์เทคปิดหมดนะครับ อยากสนุกมาที่นี่นะครับ ที่ทีมงานรถตู้ซิ่งเท่านั้นฮะ จากตู้ซิ่งลาดกระบังครับ
ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
ขอเพลงได้ครับอยากฟังเพลงอะไรฮะ คนละครึ่งคนละครึ่ง บันไดสีแดงรอแป๊บหนึ่งฮะ อ่าประกาศประกาศฮะ บอกสีเอด้วยครับอย่าไปดูดนมฮะเดี๋ยวหลับ <laughs> อ่ากระถางต้นไม้ระวังหน่อยฮะบังเหมา เดี๋ยวไปชนนะฮะ <laughs> ชั่วโมงนี้ไร้สาระอย่างเดียวครับ <laughs> ผ่อนคลายผ่อนคลายกันหน่อยฮะ อย่าไปคิดมากฮะ
ตู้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 ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
เอาสวัสดีครับเสเอกับเราเสเอน้ำชัยฮะ พี่เอและกระบังกลับแล้วครับ ทีมงานทีมงานส่งหน่อยฮะส่งแขกหน่อย โย่
ตู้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 ซิ่งลาดกระบังมิกมิกบายมิก ตู้ตู้ตู้ซิ่งลาดกระบังมิกมิกบายมิก
เหล้ามาเหล้าเบียร์หมดบอกอาจารย์จุกนะครับ <laughs> ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีครับวันนี้ครับ พอแล้วครับขอบคุณมากครับ
ตู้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 ซิ่งลาด
ตอนนี้อยู่กับทีมงานตู้ซิ่งลาดกระบังนะครับ อยู่กับลูกพี่เชษฐ์ฮะ หน้าตาไม่หล่อแต่เอวดีฮะ <laughs> โยกหน่อยครับโยกหน่อยครับพี่เชษฐ์ โยโยโย
About to go down. Batman Scoop, Brooklyn Clan, tear up the club, make you wave your hand. Gather round, stand your ground, 'cause it's about to go
ทีมงานครับทีมงานครับมีน้ำมะพร้าวให้พี่เชษฐ์ไหมฮะ
Gather round, stand your ground, 'cause
<laughs> อ่าไม่ต้องกินน้ำฮะกินยันเปลือกเลยฮะ <laughs> เปลือกจะคึกฮะวันละสี่ห้ารอบ
Brooklyn Clan, club, make you wave your hand. Gather,
เชิบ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 
gather round. Club, make you wave your hand. Gather. Gather round.
ตู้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 ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
Gather round, stand your ground, 'cause it's about to go down. Batman Scoop, Brooklyn Clan, Batman Scoop, Brooklyn Clan, Brooklyn Clan, Brooklyn Clan. Club, make you wave your hand. Gather, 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 gather,
ตู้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 ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
และไงชั่วโมงนี้ครับฝากบอกไว้นะครับอยากทำเครื่องเสียงรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับติดต่อนะฮะอาจารย์เชษฐ์ตู้ซิ่งลาดกระบังได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะติดเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะฮะ สอบถามได้ฮะราคาเป็นกันเองครับ ดังก็หึมลั่นถนนครับ แล้วก็ฝากบอกไว้ด้วยนะครับว่าไม่ว่าจะทำถุงลมนะฮะติดรถตู้นะครับปรึกษาพี่เชษฐ์ตู้ซิ่งลาดกระบังได้เลยครับ เบอร์โทรศัพท์ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า แปด ห้า หนึ่ง สาม แปดครับ
ตู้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 ซิ่งลาด
โชว์ไว้โชว์ไว้
มิก
สวัสดีไทยทีมงานชาวคลองพุกด้วยกันนะวันนี้ครับ สวัสดีคุณสุชาติสำโรงทองนะวันนี้ครับ จากหอการค้านะครับ วันนี้นะครับมีคนขับรถฮะบังซิดเรานี่เองฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าบังซิดเรานี่จะเอารถคุณสุชาติไปทำสีเมื่อวันไหนครับ บอกหน่อยบอกหน่อยฮะ <laughs> ยาวไปครับยาวไปคืนนี้ฮะ เสเอถ่ายคลิปแล้วฮะ <laughs> ยาวไปยาวไปครับชั่วโมงนี้ครับ มีความสุขมากมายฮะ สวัสดีสาวสวยฮะสำหรับ
กระบัง
Honda ด้วยกันฮะ สวัสดีสาวสวย Honda เลยฮะ
ตู้ตู้ตู้ซิ่งลาดกระบังมิกมิกบายมิก
สวัสดีทักทายหน่อยสาวๆฮะลำน้ำด้วยครับลำน้ำ สวัสดีสาวสวยลำน้ำฮะสาวเสิร์ฟที่ลำน้ำด้วยครับ มีความสุขทุกคนนะวันนี้ครับ
ลาดกระบัง
<laughs>
บายมิก
โยโยโย เขาบอกว่าสาวเสิร์ฟที่ร้านลำน้ำลาดกระบังเนี่ยหน้าตาดีทุกคนจริงหรือเปล่าครับ <laughs>
ตู้ซิ่งลาดกระบัง
มาแล้วครับลอตเตอรี่มาฮะลอตเตอรี่ สวัสดีสาวสวยครับวันนี้ครับ สำหรับสาวสวย Honda ทุกคนนะวันนี้ฮะ <laughs> ก็บอกว่าสาวๆ Honda เนี่ยหน้าตาดีทุกคนจริงหรือเปล่าครับ <laughs> ยกไปยกไป
ตู้ซิ่งลาดกระบังมิกมิกบายมิก
ช่วงนี้เพลงไทยหน่อยครับ นึกถึงยาชูกำลังนะฮะนึกถึงน้ำมะพร้าวอย่างเดียวนะครับชั่วโมงนี้ฮะ <laughs> วันหนึ่งสี่ห้ารอบเลยครับ <laughs>
อายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจจากสาวแบบนี้และจะฮักเจ้าเลยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า
เพลงไทยคุณขอมาจัดไปครับผม
มองใส่มองได้ทั้งตาใส่ใจอ้ายนี่นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาแต่อ้ายขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนกันน้องนะถ้าเจ้าหา
เชิบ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  One two three four ชอบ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  ไม่เมาไม่เมาโบกไม้โบกมือหน่อยเลย
ตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
One two three four ชอบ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  อ่ะทีมงานทีมงานฮะดูรถให้บังเมาหน่อยครับ อ่ะทีมงานครับดูดูอ่าดูรถท้ายรถให้บังเมาหน่อยฮะระวังฮะชนกระถางต้นไม้ด้วย <laughs>
ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งตาใส่ใจไอ้นะที่พา
ฝากบอกว่าเสียเอริกครับว่ากลับบ้านไปอย่าไปหลับนะฮะดูดนมแล้วหลับ
แต่คิด แต่ไอ้ขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนกันน้องนะ
คนสุคนสุชาตินะฮะไม่ต้องห่วงฮะวันนี้โอนอย่างเดียวครับว่า คุณอาจารย์จุก โอนไวครับวันนี้ นึกถึงเรื่องตังค์นะสาวๆคนไหนเนี่ยครับมาปรึกษาอาจารย์จุกนะครับโอนไวครับ <laughs>
มิกมิกบายมิก ตู้ซิ่งตู้ซิ่งตู้ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก
ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ตำนานรักยายสา รอคอยสามีกลับ ก่อนตะวันลาลับสัญญาจะกลับมา หากัน แต่ไม่เป็นอย่างนั้นสามีเธอหายไป เล่นเรือออกไป ทะเลไกลสุดสายตา เขาไม่กลับมา ตามสัญญา แต่ฉันก็ยังรอ ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ ได้ยินไหม เสียงหัวใจ ของคนรอ Waiting for hope within every sea. From dark until down, did not see her face. I'm still here, still waiting for you. I want to tell you that I love you with all my heart. Do you hear? Do you hear? เมื่อเคยรักกันแล้วมันมีความผูกพัน แม้นตายจากกันฉันพร้อมให้สัญญา คำมันของยายสา เธอผู้รอสามี The Legend of อินกระบี่ยายสารพู อยู่ก็ไม่กลัว ตายก็ไม่กลัว
ตู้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 ซิ่งลาดกระบัง มิกมิกบายมิก